สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบ วันนี้ก็เราป้ารถน้ามามานะครับ หันต้อยดิน ปรับไอเบอร์นะครับเนี่ยตรงนู้นเป็นกล้องนะครับโยนไปติดกล้องนู้นเลย ขอกไว้มอกวัวมัน วัวมันมอก
นำน้ำมุดรักเล่มจด
อืม
รถคันนี้ใต้มันเครื่องไปเลยมันเตียเลย
อย่าอย่าจอดไว้เลยจอดจอดตึงเกว้นไว้ที่ในรถนะ มาไหนวะ อืม
ตอมนังมา
เจอนึงไหม
ใกล้กดมันนี่
เออก็ดอย
นี่
อืม มาก็มันนั่นอ่ะ เนาะ นั่นน่ะบังเบงอ่ะไปกว่านั่นน่ะ หยัดนั่นเดี๋ยวมึงกับดูเด็ก ดีบางออกมา ไปไปไปตะมันเดี๋ยว ตอนได้แก้วมันเล่งต่อครับ น้ำมันกี่ม้อนเลยครับ ตัวนี้ต่อตรงเลยของนักน้ำไม่มีนะครับ เป้าไม้น้ำมันตอนได้เกี้ยว เดี๋ยวบนเต็นเลอร์นะครับ นี่กองดักน้ำไม่มี โอ้ปอขึ้นเตะเตะแกง น้องเล็กกับนี้น้องเล็ก ยึดรายวันนะ นี่พอดีโตที่ม่านโตโตออกมานะครับ ดีผมตะมันเดี๋ยว ก็เลยแวบมาครับ แวบมาใต้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ หน้างานว่างต่อนู่ เล่งไม่จ่ายตังค์นะครับ ก็ยึดก่อนยกรถล้มมาแล้ว ยกแก๊สล้มมาแล้ว ให้เขาเกียร์ให้จบก่อนนะครับ ถึงจะไปตามต่อแล้ว ลายเส้นอยู่นะครับเรนู ประมาณสองเส้นเลื่อนนะครับ ก็ไม่จ่ายที่ นี่ก็มาป่ารอยตามามาอ่านต่อยดินนะครับ ต่อยดินตั้งแต่เดี๋ยวปลาปืนตีตรงนี้มือนะครับ ไม่รู้มันกี่พ่อไม้นู้นกับวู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 บไปน้อง ปุงกีห้าควันตัวนี้นะครับเดิมเดิมปุงกีสี่ควันนะครับเขาหนอกมา นี่มาเปลี่ยนไหมนะครับ
ไม่ได้ยินไหมเขาเข้า
อ่ะ
เขาเข้าแค่โง่เลยไม่ได้เลยยินมา
เออ
ไม่
ทำไรล่ะมั้ง
เนี่ยแล้วที่จ้างกับมันลองต้นไม้ไปลุงอย่างโจ้มันมันยองกี่บาท
ต้นไม้ไปไหนนี่
เออ
เดี๋ยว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 
แต่ว่ามันต้องต้องต้มดินให้มันลุกไม่ได้ต้องต้มดินไปเนอะ
เออเออได้
นอนเลยมันนอนจะกี่บาทได้
ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวให้ผู้จัดการไปเอาน้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวตึงก่อยมาบอกพ่อรถกันแดงมาเนาะ
ไม่
เดี๋ยวผมก่อยบอกมาให้เดี๋ยว
ไปดอยได้มั้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวก่อยก่อยเล่นกับผู้จัดการเดี๋ยว
ไม่คือลูกบ้านเองไงละกันได้
เออเออเออได้ได้ได้
อันนี้แต่ต้องไปต้มดินมันกาไม่ได้แล้วต้องต้มดินกาไป
ได้ได้ ตอนตอน ตอน ตอน เดินลงมาได้ก่อนมึง รถจอดนั่นแหละ
มันตุ่นรับไหมเนี่ย
เลงเกียหลอมต้นไม้ไปนู้นนะครับ เดี๋ยวให้ผู้จัดการจัดแล้วมาก่อน มากี่บาท โทรตามไหนหัวก่อนเดี๋ยว เราบอกไม่ได้นะครับ ต้องโทรตามไหนหัวก่อน นาว่ากินเป็นจมูกนะครับ หรือว่าเมาเดี๋ยว อืม วูบนะครับพี่น้อง ของดักน้ำมันไม่มีแล้วครับ น่าว่าจางต่อตรงได้แล้ว หรือว่ามันจีมดมีสองอาการนะครับ รถแมคโคร มันมันไว้เหรอ กลอง ของดักน้ำครับวูบเลยเลย ได้พี่น้องบุบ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 เลยลองต้นไปรอดมาอยู่ อาการแบบนี้ ไหน ยืดบูมยืดน้ำบูบครับ ฝั่งนู้นเป็นกล้องลึกเลยนะครับพี่น้อง ไหนนะ ไหน เสียงตอกเลยพี่น้อง ก็นั่นไม่ใช่ขุดดินนะครับนี่กวาดดิน โอเคนะครับหนังคลิปนี้จะเป็นแค่นี้ก่อนนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ